สวัสดีจ้า มื้อนี้พาหลานสาวคนสวยมาเก็บขี้หินข้างหนทาง ขี้หินน้ำเซาะนะจ๊ะนี่ ขี้หินขาวๆ อย่างนี้นะจ๊ะนี่ สิเอาไปแต่งต้นไม้จ้ะ สิเอาไปตกแต่งต้นไม้ เอาบ่หลายจ้ะ มื้อละคุ <laughs> วันละหนึ่งกระคุ แล้วก็เอาไปแช่น้ำไว้จ้า ไปแช่น้ำไว้ แล้วก็เอาไปใส่กระถางต้นไม้ ตกแต่งให้สวยงาม นี่นะ นี่คือน่ารักแท้ นี่นะจ๊ะนี่
เออ
<laughs>
มันเหม็นเสียมนี่บ่ โอ้ย บ่จับเสียม บ่เป็นตาหิว เศร้าหิวข้าวนี่
เก็บมาแล้วก็เอามาใส่อย่างนี้นะคะ ให้มันสวยงาม นี่หินที่เราไปเก็บมา เอามาตกแต่ง นี่นะจ๊ะ ตกแต่งกระถางต้นไม้ให้สวยงามค่ะ นี่เห็นไหม นี่น้อยๆ เห็นไหมล่ะคะ มันก็สวยกว่ากันเยอะเลย อันนี้คือผลงานที่เราไปเก็บหินมาจากข้างทาง ทางไปนานะจ๊ะ ขอบๆ ทาง เก็บมาแต่งกระถางต้นไม้ นู่นจ้า